สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเอในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมา unbox art toy กันอีกแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นน้อง Dimoo น้อง Dimoo ทั้ง 3 อย่างเลยนะ อันนี้จะเป็นน้อง
Wow.
Dimoo Retro นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้อง Dimoo คอลเลกชันใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้อง Dimoo Animal Kingdom ซึ่งบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเอก็มีประมาณ 3 ตัวแล้ว จะมาดูว่าจะซ้ำหรือเปล่าเลโทรก็มีเหมือนกันข้างหลังเห็นไหมก็มีประมาณ 4 ตัวแล้วจะดูไหมว่าซ้ำไหมแต่ว่าอยากได้ secret ทุกคนแล้วกล่องนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสายคล้องคอ Dimoo นะ อันนี้สั่งมาจาก Lazada อันนี้เราไปจุ่มมาจากคลิปที่แล้วเนอะที่ Pop Mart Fashion Island ใช่ไหมแต่อันนี้เราได้มาจาก Lazada เดี๋ยวไปดูกันว่า น้องหน้าตาเป็นอันนี้คือเขา resale ใหม่นะ ไม่ใช่ resale เขา restock คือก่อนอันนี้มันเป็นคอ dating ปะแต่ว่าก็หายไปสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนั้นก็คือได้มาไปซื้อแบบร้านข้างนอกใช่ไหม แต่ใน Lazada เขาเปิด เราก็เลยไปจัดมาทุกคนแล้วเนี่ยกล่องจาก Pop Mart ก็คือน่ารักมากเห็นไหม
Wow.
เออ เป็นลายน้องๆอย่างเงี้ย เป็นลายแบบว่าลาบูบูโอ้เมื่อวานไปแบบ Pop Mart Fashion Island มาคือลาบูบูก็คือหมดเกลี้ยงทุกคอเลยนะ ของแทบไม่มีมีแต่ Dimoo นี่แหละแต่ดีแล้ว Dimoo ก็คือลูกรักอยู่แล้ว นี่เป็น dating แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายคล้องคอ เอมีตัวนี้ไปแล้วตัวที่เป็น rose ตัวเนี้ย อยากจะได้ตัวอื่น อยากจะเปลี่ยนตัวอื่น อยากได้น้องหมี อยากได้น้องที่มีหูหมีทุกคน น้องที่มีหูหมีในคอนี้มี2อันนะมีหูหมีมีอันนี้กับอันนี้ปะ มีน้องที่มีหูหมีมี2อัน
เออ
นี่ก็จะมาเป็น3กล่องที่เป็น Dimoo แบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวจะไปดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรแล้วจะได้ตัวซ้ำไหมไปลุ้นกันค่ะ ตื่นเต้น แกะอะไรก่อนดีอ่ะ ตื่นเต้นมาก เอาน้องที่เป็นอันนี้ก่อนไหม อยากได้ตัวหน้ากล่องทุกคน วันนี้จะใช้บัตรแกะ art toy พี่ซอฟเหมือนเดิม อันนี้อยากได้ตัวหน้ากล่อง แต่มันก็แอบเบาอยู่นะ เอาเป็นสปอตไลท์ตัวหน้ากล่องนะคะ เดี๋ยวนะ เราใช้บัตรเป็นและบัตรเขาดีนะ บัตรพี่ซอฟปอมนะคะ อยากได้ก็ไปตามได้ในเพจพี่ซอฟนะคะ อุ้ย เฮ้ย จริงป่ะ ไม่ใช่ สัมผัสได้ถึงหูหมี ทุกคนเป็นหูหมีจริงๆ เป็นหูหมีจริงๆป่ะ จริง บัตรพี่ซอฟเล่นแล้วนี่ได้ตัวนี้จริงๆด้วย ได้ตัวที่อยากได้ทุกคนโอ้ยน่ารักมากหัวหมีแบบนี้โอ้ยเป็นตัวหน้ากล่องจริงๆนะโหบัตรเขามาจริง อันนี้ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรนะคะ ตัวหน้ากล่องของอะไรเนี่ย secret แน่นอน secret แน่นอนหุยได้ตัวนี้จริงๆด้วยได้ตัวที่อยากได้แล้วก็เป็นตัวหน้ากล่อง จริงๆด้วยดีใจอะทุกคนดีใจดูดิ น่ารักมากเลยอะมือสั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยเอาดีๆนะเนี่ย โอ้ยน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นแบบน้องหมีแบบนี้แล้วก็แบบเฮ้ยดีใจอะตัวนี้อะดีใจมากเลยอะเฮ้ยดีอะตื่นเต้น แชลมีได้ตัวหน้ากล่องตัวที่อยากได้ด้วยเลยโอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักเอาจริงๆมันไม่ได้หนักนะทุกคนเออน่ารักมากจริง ไปอันต่อครับไปอันต่อหุยดีใจได้แบบตัวหน้ากล่องตัวที่อยากได้ด้วยอ่ะ โหยสองกล่องที่เหลือต้องอยากได้ที่อยากได้แล้วไหม สองกล่องที่เหลือบอกว่าไม่ซ้ำก็บุญแล้วอะไรอย่างงี้ปะเออเอาไหนก่อนดีนี่ก่อนดีกว่าเพราะว่า รุ่นนี้เรโทรอยากได้ secret สีดำ ตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ Dimoo Animal Kingdom อันเนี้ยอยากได้ตัวน้องคนนี้น้องคนนี้น้องสีม่วงตัวนี้เพราะว่าน้องสีม่วงเขาแบบเปลี่ยนสีได้ทุกคนเรามี3ตัวแล้วป้าเรามีน้องกระต่ายตัวนี้น้องแพนด้าแล้วก็น้องหมีตัวนี้3ตัวแล้วอันนี้จะเป็นตัวที่4ของคอนี้ อยากได้น้องสีม่วง เอาอะไรดีแล้วก็อยากได้ secret ด้วยรุ่นเนี้ยแต่ว่าอยากได้น้องสีม่วง เอาตัวที่อยากได้ Wanted นะคะใช้เป็นบัตร แกะ Art toy พี่ซอฟนะคะ ชึบ เดี๋ยวนะ บอกเลยว่ามีบัตรพี่ซอฟก็คือง่ายต่อการไปจุ่มทุกที่ เฮ้ย เฮ้ย อยากเห็นการ์ด ใครอ่ะ ใครอ่ะทุกคน โอ้ อุ้ย ถุงใหญ่ด้วยนะเอาดีๆถุงใหญ่ด้วยนะ เป็นน้องคนนั้นเหรอ คำ ไม่น่าจะซ้ำนะเพราะว่าถุงใหญ่ แกะเลยแล้วกันนึกไม่ออก หนึ่งสองสามไอ้น้องยีราฟอุ้ยน้องยีราฟน่ารักมากเลยอุ้ยดีมูน่ารักมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวดูการ์ดก่อนโหยมันตั้งอย่างนี้แล้วมันน่ารักอะ นี่เป็นน้องดีมูที่อยู่กับยีราฟแบบนี้ ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้นะทำไมไม่ยกบล็อกเนี่ยคอเนี่ย ดูดิ Animal Kingdom น่ารักมากและสีสันก็คือสดใสมากทุกคน ดูความนี้น่ารัก ข้างหลังหัวมีแบบแอปเปิลด้วยนะ เห็นไหม ข้างหลังมีความแบบเป็นแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยแอปเปิลอยู่รอบหัวเลยเห็นปะ เออแอปเปิลแล้วก็มีจุกแบบนี้แอปเปิลมีแอปเปิลติดอยู่บนหัว น้องดิมูมีแอปเปิลสีแดงติดอยู่บนหัว แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแอปเปิลสีเขียว ติดแล้วก็ตรงหน้ายีราฟก็จะมีแอปเปิลติดอยู่ตรงนี้ทุกคน แล้วก็ยีราฟมีโบด้วยน่ารักมาก หางนี่ก็จะเป็นแบบต้นไม้เฮ้ยมันน่ารักจริง น่ารักแบบ น่ารักดูน้องมองแล้วยิ้มแบบ เฮ้ยเป็นคอลเลกชันนี้นะคะ เรามี4ตัวแล้ว น่ารักจริง เออไม่ยกบล็อกไปเลยเนอะนี่มีการ์ดนะคะตัวนี้ ไปกันต่อกล่องสุดท้ายของวันนี้อุ้ย เฮ้ยแต่อันเนี้ยน่ารักอะคือแบบได้ตัวหัวหมีจริงๆด้วย เลโทตัวนี้ แน่นอนว่า อยากได้ Secret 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 ค่ะ อยากได้ Secret เท่านั้น Secret เท่านั้นเลยจริงๆ Secret เท่านั้น เฮ้ย ไม่มี accessory ว่ะ ไม่ใช่สีเพราะว่ามีหัว หัวอะไรอะ หัวอะไรวะ อ้าว เหมือนจะเตียวซ้ำเลย ใช่เลย ใช่เลย <laughs> ได้น้องคนนี้ โธ่นึกว่า secret ได้น้องคนนี้ เอ้ย ได้น้องคนนี้ นี่ได้น้องคนนี้จับมาก็คือเป็นหัวมันแอบหนักอยู่นะตัวนี้ก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ได้น้องคนนี้มานะคะ โอ้ยซ้ำมา ไม่เป็นไร ใครอยากได้นะคะ หรือว่าใครอยากแลกก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ แลกน้องคนนี้ แต่เรโทรมันน่ารักจริงทุกคน เรโทรอ่ะ อันเนี้ยน้องเขาจะมีหัวใสๆ เห็นปะน้องคนเนี้ยเขาจะมีความหัวใสอย่างนี้เลย แล้วก็แบบตรงที่เป็นแบบว่า crown ของเขานะคะ ก็จะมีแบบว่ารอยยิ้มเป็นแบบนี้น่ารัก เรโทรก็คือน่ารักมาก เลิกจุ่มแล้ว จุ่มแล้วซ้ำเนี่ยไม่ยอมยกบล็อก ได้น้องคนนี้ นี่เลย ตัวซ้ำจ้า และ secret เนี่ยจะได้ยังไงล่ะก่อน นี่นะคะ นี่ก็เป็นผลประกอบการของ A ในวันนี้ นี่อันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวอันนี้มันจะแกะได้ทุกคนมาแกะอันนี้กัน แกะอันนี้แล้วก็ห้อยคอได้ นี่เขาจะมีสายมีนะ จะสะพายแบบว่าโทรศัพท์ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เอ้ยนี่แชลมาแชลมาทุกคนน่ารักมากแต่ดีใจที่อันนี้ได้ตัวที่อยากได้ เดี๋ยวเอจะเอาไปห้อยบัตรพนักงาน <laughs> เวลาแบบเข้าทำงานเข้าตึกอะไรอย่างนี้ นี่สะพายข้างได้แบบนี้ อันนี้เขาก็ อ๋อเขาจะต้องสอดเข้าไปทุกคน เขาจะต้องสอดเข้าไปแบบนี้ นี่นี่นี่ จะต้องสอดอันนี้เข้ามาอย่างนี้ ใช่ป่าวะ ใช่ แล้วก็ดึงขึ้นมา โอ้ยแชลโอ้ยแชลแชลก่อกวน โอ้ยแชลก่อกวน โอ้ยแชลโอ้ยแชล แชลไม่ได้ แชลมาเล่นสายนะทุกคน นี่แล้วก็สอดเข้ามา นี่นะคะ อันเก่าจะเป็นตัวที่เป็นดอกกุหลาบ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนมันน่ารักมาก นี่ดูดีดูดีน่ารักจริงๆ เห็นหน้าเชลไหมเห็นหน้าเชลไหมนี่น่ารักแล้วก็สามารถแบบว่าห้อยคอได้อย่างนี้ แล้วก็เหมือนห้อยกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้ ทุกคนมันน่ารักมาก โอเค วันนี้ผลประกอบการก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาคอยติดตามว่าเอจะพาไปที่ไหนหรือว่าจะ unbox แกะกล่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้เอต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะเชลมาลาเชลมาลาพี่ๆเร็วโอ้เชลมาลาพี่ๆเร็วโอ้จูอะจูยังไงครับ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 ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเชลมาลาพี่ๆเหรอโอ้จูมา